เชฟก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ย เราก็อยู่ map H เดออะไรสักอย่างเลยครับ ถ้าเกิดผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมว่าน่าจะอ่านผิดเต็มๆเลยครับ คือผมไม่เก่งนะเรื่องภาษาอังกฤษ แต่เป็นว่ารูปแบบการเล่นของ map นี้คือคล้ายๆ map ประตูเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลยครับ โอเค ที่เหลือก็ ผมว่าผมเปลี่ยนนึกว่าเวลาไม่เดินนะครับ โอเค เวลายังเดินอยู่ โอเค เราเนี่ยกำลังไปที่ศูนย์วิจัยลับใต้น้ำนะครับ เห็นว่าไม่ใช่เห็นว่าสิ เห็นแมปนี้มันอัปเดตใหม่นะครับ อัปเดตใหม่น่าจะเป็นความสยองขึ้นแบบน่ากลัวขึ้นอะไรอย่างนี้ว่ากันไปนะครับ แล้วคนที่สี่ล่ะ หมดเวลาแล้ว โอ้โคตรไฮเทคเลยครับ โอ้ เฮ้ยมัน นี่ครับมัน แต่มันเหมือนข้อมูลมากกว่านะครับ โอเคแล้วต่อไปก็เป็น คีย์การ์ด ได้ผมรู้นะครับแต่ว่าเราต้องหาของก่อน โอเคเริ่มมาแล้วก็ <laughs> ผมไม่อยากจะว่านะแต่ครับหัวเราะแต่ว่าก็ติดนะครับ ไปห้องหมายเลข 2ห้องกระจก โอ้ โอ้ รวยเลยครับรวยเลยอย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเอาคนที่สี่มาแล้วโอเค โอเคเอ้ยคีย์การ์ด อ่ะในลิ้นชักไม่มีอะไรสำคัญ เฮ้ยทาน ดีเลยโอเค ต่อไปก็ เปิดตู้ไปเอ้ยเดี๋ยว ดูของก่อน เอาประตูทำไมเพื่อน โอเคไปกันต่อ โอ้ มืดคืนแฮะ โอ้ ดาวเพลงบรรลัย มีตัวอะไรมาแน่เลย โอ้ชิบ เข้ามาข้างๆเพื่อนแล้วกลัวว่าเพื่อนจะแย่งตู้ ผมเลยเข้าตู้เพื่อเป็นการขู่ให้เพื่อนรู้ว่าตู้นี้มีคนอยู่นะครับ เฮ้ย เฮ้ยปลอดไล เข้าไปแกล้งเซบาสเตียนดีไหมล่ะ ผมว่าผมขอไม่แกล้งแล้วกันผมจะเป็นคนดีแล้วครับ โอ้ทางอย่างมืดเลย อ่ะมันทางไหนวะ อ๋อ อ๋อนี่ไงเพื่อนมันทาง ไฟสีแดงทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยคีย์การ์ด เฮ้ยเดี๋ยวล็อกเกอร์ ไม่มีของอะไรเลยครับ ต่อไป หมายเลขห้องเลข13พอดีเลยครับ โอเคแล้วก็ โอ้นี่ โอเค เฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ เข้าตู้ก่อนเลยครับ เพื่อน อ๋อเพื่อน ยังมีชีวิตอยู่ เบคอนตายแล้วหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่เห็นเขาเลยนะครับ อาจจะเดสมอลเล่แล้วก็ได้ งั้นก็เท่ากับว่าตอนนี้เหลือแค่2คนแล้ว โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ ผมเกือบจะได้เดสมอลเล่รายต่อไปแล้วครับ เถื่อนจังวะ โอ้ขอบคุณเพื่อนโอ้โหนึกว่าจะโดนหุ่นนั่นยิงตายจะ โอเคโอบูติเกิล คนดี ใช่ผมเพิ่งบอกไปว่าไม่เชื่อหรอก เพราะ มันไม่มีคนดีเลยครับ โอ้เพื่อน ห้องนี้หรือเปล่าเพื่อน ฮะ โอ้ ฮะโอเค ตอนเนี้ยคือผมอะ คิดว่าตัวอะไรตีก็น่าจะเดทละ ไอ้เพื่อนเรายังมีสปอตไลท์อยู่ หาคีย์การ์ดในห้องนี้เหรอ เออ ไปของ เก็บไม่หมดเลย มันอยู่ในห้อง เพื่อน นายเจอบ้างไหม เชื่อไหมวะ นี่ เส้นปริศนา ท่อ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะ อ๋อ โอเค อ๋อนี่ไง อ๋อเดี๋ยวอ๋อเข้าใจแล้ว แต่ว่ามันจะทำยังไงวะ อือฮึตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ๋อหรือว่า เอ แบบนี้ได้ เออนี่ เออ เสียงนี่ดังเลยครับ อ้าวอ๋อ เมื่อกี้ผมก็เอาสงสัยว่าทำไมต้องเอาน้ำออกวะท่านเราไม่ได้มุดว่ายน้ำแต่ก็ นั่นแหละผมเพิ่งมันเห็นว่าห้องต่อไปคืออ๋อ แป๊บ มีระเบิดด้วย ฮะ เพื่อนนี่มันอะไรเหรอ โอ้โหเป็นเหมือนกับอะไรอะ เสื้อผ้าหรืออะไรสักอย่างเลย น่าจะไม่เรียก เดี๋ยวครับ ยังตอนเนี้ยผมอะต้องการแค่กล่องยา แค่กล่องยาครับ มาแล้วมา เอาเพื่อนตายแล้ว แองเจอร์ตามเคยเลย น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ของน่าจะหมดแล้วแหละครับ คีย์การ์ด โอเค ผมคงไม่ ผมต้องไปก่อนครับ โอ้ โอเค ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายจริง เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ นั่นไงนึกแล้วเชียว ก็ว่าทำไม เดี๋ยวแป๊บนึงมันเจอไหม ไม่เจอ โอเค แปลว่าทางซ้ายก็โดน แต่มันจะโดนน้อยกว่า อ๋อ อ๋อ มันทำให้เราไปอยู่นี่ครับ ช่อง โอ้ ผมรู้สึกโชคดีมากเลยที่ลงมาข้างล่างนี้ทันนะครับ รอดจากพิงกี้ได้โดยที่ไม่ต้องเข้าตู้เพราะเป็นห้องแบบนี้พอดี ทางนี้ฝากเพื่อน ใช่ทางนี้ โอเคมีโอกาสจะเจอกับกู๊ดพิกเกิล ไม่มี โอ้โห รู้ชะตาเลย อ่ะ โอ้เดี๋ยวเพื่อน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 ใจเย็นใจเย็น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสปอตไลท์คือคำตอบ เฮ้ย โอเคโอเคโอเคทีแรกน่าจะไม่มีอะไรนะครับ กลับมาอีกเหรอ ไม่มาแล้วมั้ง เฮ้ย
Thank you for using our limited time imaginary friend remote. We hope you enjoy the next two
โห
real, not so. Quiet, I hear something.
ผมว่าตอนนี้ผมน่าจะประสาทกินแล้วแน่เลยครับ อืม อืม เฮ้ยเพื่อน โอเคงั้นผมก็ ผมจะทำเป็นไม่สนใจแล้วกันตรงจุดสีแดงไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ โอ้อันนี้มาเร็วจัง
Hi there.
อะ อื้อหือ รู้อย่างนี้ตายดีกว่า อะ เอา อะ
How are you doing?
โอ้ โอ้โอ้ อืม เออ นั่นคืออะไรเหรอ เอื้อ ผมแค่จะลอง
Back here again, are we?
ผมแค่จะลองไปเช็คตรงจุดแดงๆนั่นเฉยๆ แล้วผมโดนคนดีฆ่าตายครับ โอเค คลิปมีเท่านี้แหละครับ
That was no ordinary door.
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ